ก่อนเนาะ เออพอตอนเช้าถึงมาที่เพราะเรารู้ว่าเราจะตรวจประมาณสิบโมงเขาก็จะมานี่ประมาณสิบโมงพอตรวจเสร็จเขาต้องไปกักตัวต่อที่บ้านเขาอีกสิบ
อืม ครับผม อืม
สิบสี่วัน
อืม
พี่น้องชาวโนนนารายณ์ตำบลหนองเทพนะคะ ที่อยู่กรุงเทพแล้วมีความเดือดร้อนนะคะ ขอเชิญกลับมาบ้านเราได้นะคะ เรามีจุดพักคอยจุดคัดกรองให้ท่านรองรับท่านนะคะ ถ้าเตียงไม่ว่างเราก็จะมีที่ในหมู่บ้านที่ให้ท่านรอนอนรอเตียงได้ค่ะ ก็เชิญมานะคะ เพื่อ ความปลอดภัยเพื่อความสบายใจ ขอเชิญกลับบ้านเราดีกว่าค่ะ ตัวที่บ้าน
สถานที่ สถานที่ก็คือทางวัดได้เตรียมไว้ ปกติแล้วงาน ที่เตรียมไว้ก็เพื่องาน ฌาปนกิจศพเนาะ
ครับ
พอดีเห็นสถานที่ตรงนี้คณะกรรมการก็ เห็นว่าเหมาะที่จะ เป็นที่พักพิงเพราะว่าน้ำไฟ ก็สะดวก แล้วก็สถานที่ก็ก็สะดวกทางวัดก็มี ถ้าถ้ามีคนมาพักพิงจริงๆก็ จะอำนวยความสะดวกก็จะมี พวกเสื่อพวกหมอนพวก มุ้งพวกพัดลมอะไรไฟ อย่างนี้แหละที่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 อำนวยความสะดวกให้กับ กับทางผู้ป่วยที่มา
ครับ
พักพิง
อ๋อครับผม ก็จะมีเอ่อการสอนธรรมะมีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
โอ้มีมีมีถ้า ถ้าผู้ป่วยต้องการอยากจะ มีการอยาก ฟังธรรมะก็จะ นำก็จะมีพระวิทยากรมาช่วยบรรยาย
โอเค
ในในแต่ละ ละวัน
ครับผม ครับ
เพื่อเพื่อ เพื่อให้ผู้ป่วยได้มี กำลังใจแล้วก็ ฟื้นฟูได้ง่าย
ครับ
ถ้าได้ฟังธรรมะจากพระแล้วก็จะได้ มีกำลังใจที่จะสู้ต่อไป
ครับผม ครับผม